สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งจ้าพี่น้องจ้า กำลังยอดอวบๆ งามเลยจ้ะ มีผีเสื้อมาแล้ว ฮ่า ผีเสื้อบิน กำลังอวบๆ กำลัง บ่แม่นอวบพี่น้อง เขากำลังแบบช่อดอกพี่น้องจ้า อันใดเขาช่อดอกแล้วเฮาก็บ่เก็บ ก็เลือกหาเก็บที่กำลังดอกตุ่มๆ นะพี่น้อง มันหลายอยู่จ้ะ ดูมีผีเสื้อมาเข้ากล้องนำ พี่น้องจ้า ไปเก็บนำกันเลยจ้ะ ยังหลงเหลืออยู่ ยังหลงเหลือให้เราเก็บอยู่นะจ๊ะ แน่นอนเลย มันเป็นป่าสาธารณะพี่น้องจ้ะ ไม่มีใครหวง เพราะว่าเขาเด็ดจั่งใดมันก็บ่ตายพี่น้องจ้ะ เนี่ย ก็ยังอยู่ รากเขาไม่ตาย วันนี้ก็จะเก็บไปฝากพี่คนนั้น พี่ที่ทำงาน เพิ่นบอกว่า เอาแบบกำลังแบบเนี้ยพี่น้องไปให้เพิ่น ก็จะเก็บไปให้เพิ่นนำมื้อนี้ เพิ่นคั้นให้กิน เพิ่นมือเซียนคั้นผักส้ม นี่เพิ่นบอกให้เอาประมาณเนี้ยพี่น้อง เครื่องบิน หน้าฮ้อนนี่เครื่องบินหลายคัก ว้าว สุดยอด ว้าว ช่ออวบมากเด้อพี่น้องจ๋าเนี่ย เขามีเยอะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ว่าจะสูญพันธุ์ นี่ดูดิ ว้าว นี่กำลังแตก ปล่อยเขา เนี่ย ไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมจ้ะ เข้าป่าคนเดียว ยิ่งเดินมา ยิ่งเจอสวย ยิ่งอดไม่ได้เลยจ้ะ เนี่ย โอ้สิ สวยมาก อ่อน เขาอยู่ใกล้ลำธารพี่น้อง เขาเลยงาม เวลาลำธารน่ะ เขาเรียกอะไรนะ คลองไส้ไก่ เหมือนบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ดู ตลอดแนวเลย เยอะมาก แต่เป็นดอกแล้ว ปล่อย ตรงไหนเขาไม่โดนแดดพี่น้อง เขาก็จะเป็นดอกช้าหน่อย แล้วก็ผลพลอยได้ของเรา เนี่ย ป๊าด อ๋อ เนี่ย สวยมาก อวบ ดูดิ ช่วงนี้พี่น้องจ๋า ถ้าฝนตกตัวท่าก็จะขึ้นมา ตอนนี้ไม่เห็นมี ลุยได้ ว้าว สวยมาก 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 ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว พอแล้วจ้ะ จะไม่เก็บได้ไงดู กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ขอขอบคุณ นี่ ผักเสี้ยนสวยมากเลยพี่น้อง กำลังช่อดอก งาม ป่าใหญ่ไปถึงนู่นทั้งแถบเลยจ้ะ เนี่ย วันนี้เราก็จะเก็บ สงสัยจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วจ้ะ นี่ก็ปล่อยให้เขาช่อดอก ไว้ให้ปีหน้า ไว้ให้เฮากินอีกนะพี่น้องจ๋า งามมากเลยพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้เป็นกำลังใจสาวคน